สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่ที่ตำบลครน อำเภอฉวี จังหวัดชุมพร ครับเราได้นำฟิลเลอร์ฟุตซอยเพนกวิน มาทดสอบที่แปลงเพาะชำ พันธุ์ทุเรียนของพี่จวบครับ พี่จวบครับขอสอบถามนิดนึง เราได้นำฟิลเลอร์ฟุตซอยเพนกวินมาให้พี่จวบใช้ในการเพาะ เบี้ยพันธุ์ทุเรียนตัวเนี้ยพี่จวบมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ก็ความคิดเห็นเนี่ยที่ว่าชายชายไม่แล้วก็รู้สึกว่ามันดีอะแต่ว่า ท่านนั่นใจได้งามดีอะ
ครับ แล้วใช้ใช้ในสวนทุเรียนข้างๆที่จะปลูกใหม่นี่รอบหน้าเดี๋ยวผมลงมาอีกนี่จะให้เอามาทดสอบประมาณอย่างไรครับ
พอตอนในส่วนนู้นมันเรียนเป็นเรียนทุเรียนใหญ่แล้วแต่ว่าถ้าทดลองใช้นี่ก็ต้องให้ เอามาให้เป็นกระสอบหรือว่าเรื่องที่ว่าพอได้ทดลองให้เห็นพ้นได้ดูเหลืองนั้น
อ๋อครับผมถ้าถ้าดีแล้วนี่คือจะแนะนำแล้วก็จะเป็นตัวแทนขายในเวิร์กนี้ไหมครับประมาณสี่ห้าหมื่นไร่นี่
ครับครับ นั่นแหละใน <coughs> ผักหัวเผืองพ่วงเนี่ยเยอะแยะมีส่วนทุเรียนต่างเพศซึ่งเราก็ต้องแนะนำกันแล้วให้ใช้กัน
ครับ แล้วราคารู้ราคาแล้วเนาะ
ครับ
ไม่แพงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับไม่แพงทุว่าของอื่นแล้ว
ถูกกว่าเนาะ
ทุว่า
โอเคครับอ่าโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมที่สวนทุเรียนของพี่จวบแล้วก็แปลงใหญ่ด้วยแล้วก็สมาชิกทั้งหมดในเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องหรือเครือข่ายของพี่จวบวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม